ฝากไข่ที่โมอะไรอย่างเงี้ยโมก็พยายามดูเรื่องกฎหมายควบคู่ไปด้วย คือถ้าเกิดทำออกมาแล้วแบบน้องไม่มีการรองรับหรือว่าอะไรเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะโมรู้สึกว่าการ support บุตรโมตื่นเต้นกว่า <laughs> หนูยอมรับว่ารอกฎหมายเรื่องบุตรจริงๆ
โมก็เป็นคนหนึ่งที่มาฝากเอ้ยเขาเรียกอะไรนะมาปรึกษาคุณหมอที่นี่
ปรึกษา
จริงๆโมปรึกษามาประมาณสองปีกว่าๆจะสามปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปลายปีหกห้าโมก็เริ่มเข้ามาที่นี่แล้วค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างความคืบหน้า
ใช่ ได้เจ็ดฟองเองค่ะคุณแม่
อืม
เจ็ดฟองสองครั้ง เท่ากับว่าปีละครั้งอะค่ะ ปีหนึ่งได้สามฟอง ปีหนึ่งได้สี่ฟอง เพราะว่าบางเดือนไข่โมไม่ตกเลยจริง
อืม
แล้วอันนี้อันนี้มันเก็บได้นานไหมคะไข่
ๆไม่ไม่แน่ใจแต่จริงๆอะเหลืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ระยะเวลา
ก็พยายามดูแลตัวเองอยู่เหมือนกัน
คุณหมอแนะนำว่ายังไงบ้างเราต้องยังไงถึงเราจะสมหวัง
คุณหมออะพยายามให้ทานไข่ต้ม พักผ่อนเยอะๆ วิตามินให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ปรับฮอร์โมนร่วมร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงหนึ่งหนูหนูเลยอ้วนไงที่แบบพุงป่องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูแบบทุกวันปัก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 อะไรอย่าง
ฮอร์โมนเออ
เราต้องทำเองด้วยใช่ไหม
เงี้ยค่ะ ทำเองที่บ้านค่ะ ใช่
อันนี้คือเราแบบมีความตั้งใจยังไงบ้างโมเราวางแผนไว้ยังไงว่าแบบเมื่อไหร่
คือจริงๆอ่ะหนูว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องเรื่องซีสต์แล้วผ่าซีสต์มาแล้วสองครั้ง ทีนี้การตกไข่มันจะค่อนข้างยาก โมคิดว่าอายุเราเยอะแล้วอะถ้าอนาคตอยู่ๆเกิดอยากจะมีลูกขึ้นมาอย่างน้อยเราเราก็ยังมีไข่ที่เราเก็บไว้ ใช่ค่ะก็ก็ยังดีกว่า แต่ว่าจริงๆก็อยากจะเก็บให้มันเร็วกว่านี้ รู้จักที่นี่ช้าไป
อืม
อ๋อแสดงว่าแผนว่าแบบจะมีน้องเมื่อไหร่เรายังนึกถึงกับวางไว้ชัดเจนขนาดนั้นใช่ไหมว่าจะปีไหน
ใจจริง คือใจจริงอะหนูเกิดปีเสือ ถ้าหนูมีลูกหนูควรมีลูกไม่หมูก็ม้า
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
มันจะเหลือสองตัวไม่ได้
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปีม้าคือปีหน้าแล้วอยู่มันก็โอ้โห
ปีหน้าใช่
หนูยังไม่ฝากอีกรอบนึงเลย
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็ดูดูเวลาดูเวลาอยู่เหมือนกัน คือมันจะสี่สิบแล้วอะหนูก็ให้เวลาตัวเองอีกแบบสองสามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รอดูอยู่
แต่ที่นี่เขาก็ เคสปราบเซียนเขาเยอะเราน่าจะ
ใช่ค่ะ หนูอ๋อ เป็นแบบ แอล จี บี ที ใช่ไหมคะ มันก็มันก็จะมีวิธีหลายวิธีเช่นอ่าแบบไม่รู้พูดได้หรือเปล่าแบบแบบ
อืม มันคือแบบว่า
ทาง
น้ำเชื้อ
กฎหมายใช่ไหมกฎหมายใช่ไหม
กฎหมายเหรอ
บริจาคหรือว่าคือทุกอย่างมันแบบรอกฎหมายจริงๆ
เออเออเออ
โมก็ ที่โมฝากไข่ที่โมอะไรอย่างเงี้ยโมก็พยายามดูเรื่องกฎหมายควบคู่ไปด้วย คือถ้าเกิดทำออกมาแล้วแบบน้องไม่มีการรองรับหรือว่าอะไรเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้กฎหมายบ้านเรายังไงบ้างโม support เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตอน ยังไม่ได้ support เรื่องบุตรสักเท่าไหร่ค่ะ support แค่ว่าแบบเออจดทะเบียนได้เหมือนผู้หญิงผู้ชายทั่วไป แต่ก็โมรู้สึกว่าการ support บุตรโมตื่นเต้นกว่า
อ๋อ
<laughs> ใช่
ก็รอ
ใช่
กับแฟน
วางแผนค่ะ ก็ก็คุยไว้ด้วยด้วยอายุของโม แล้วก็ด้วยด้วยด้วย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ สิ่ง
อะไรนะ
บอกให้เข้าคู่ไหมบอกไม่เป็นไรก็สิ่ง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 ที่โมเป็นหลายๆอย่างองค์ประกอบทุกๆอย่างจริงๆอะหนูควรมีแหละ แต่ว่าถ้ามีปุ๊บอะแล้วกฎหมายยังไม่ไม่ไม่รองรับโมอะก็เรื่องใหญ่อยู่ไง ก็เลยได้ค่ะหนูรอกฎหมายได้
อ่าก็คือมันจะมันจะมีผลเรื่องอุ้มบุญหรือว่าสเปิร์มใดๆบริจาคไม่ได้
จะพยายามรอค่ะ อุ้มบุญเนี่ยโมตัดออก
ตัดออกเลย
ไม่ได้เลย
ถ้าโมจะท้องขอท้อง
ของ
ขอท้อง
เอง
เองอ่า
เอง
ใช่ ตัดออกไม่ไม่ไม่คิดเรื่องอุ้มบุญค่ะ
กฎหมายมันมีแววเร็วๆนี้ไหมคะพี่โมจากที่เราแบบรอ
อืม อืม
ศึกษา
ขอเถอะค่ะ <laughs> ใช่ รอ หนูยอมรับว่ารอกฎหมายเรื่องบุตรจริง
อ่า
อืมอันนี้คือเราบอกว่าเราตั้งใจเลยว่าเราอยากจะอุ้มท้องเองเพราะเราอยาก
อ่า
ๆใช่ค่ะ
สัมผัสความเป็นแม่แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างน้อยก็เป็นลูกเราแบบที่ที่เราท้องมาเองอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีฮอร์โมนเรามีเชื้อเราสักหน่อย
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เป็นแผนในอนาคตไป
ใช่ค่ะ
ถ้าจะมีลูกเราจะทะเบียนจะจบไหม
อนาคตค่ะอย่างอย่างที่บอกไม่ได้ตื่นเต้นกับสมรสเท่าเทียมอะไรสักเท่าไหร่
<laughs> เออ
แต่ว่าตื่นเต้นกับการรับรองบุตรซะมากกว่า
อ่า
ใช่
แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราจะมีบุตรกับเอ่อแล้วก็จดทะเบียนสมรสคู่เรามันไม่ได้มีผลกันใช่ไหมคะมันทำได้เลยใช่ไหม
ก็ คือทุกวันนี้โมเชื่อว่าการใช้ชีวิตคู่อะค่ะมัน
อืม
โมก็ยังเชื่อมันไม่ได้อยู่ที่ใบ
อืม
คือถามว่าดีใจไหมดีใจนะ
อ่า
ดีใจที่เขาเคาะทะเบียนสมรสเท่าเทียมหนูดีใจมาก แต่ว่าหนูรู้สึกว่าคนเรามันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อนาคตอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้
อืม
ถ้าเกิดให้มันชัวร์ๆแล้วอนาคตเราค่อยค่อยจดค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ดีกว่า
อืม
ก็ยังมีหวังเต็มเปี่ยมเนาะเรื่องนี้เรา
ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจกันใช่ไหมกับแฟน
ก็ให้กำลังใจก็
ยังไม่ถอดใจด้วย
หนูพอพอดีหนูแบบหนูมีความมุ่งมั่นที่จะแบบว่า เออหนูหนูอยากมีจริงๆ แล้วก็ต่อต่อต่อให้เหลืออยู่คนเดียวก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องลูกเนี่ยโมคิดมา
นาน
ต่ำๆก็ห้าปีแล้วอะที่แบบอยากจะมีเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ